ตาวานได้พบน้องเขื่อนนั้นสุขสำรัญพบในงานผ้าปาา่าสามัคคีบมนะันน้าเจ้าวสวุ้ยเด่นดังประจันวันเพ็ญร้อมเปล่งซีอายครับฝากกน้องฝากไมตรีโหลดสัตว์ประ ปบัติบูษามหานุษยประคองความหาให้สดใสน้องคนดีบ่เห็นใจฤติวะอยากจนคนับอมี ดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงราวันนั้นวันมีฟ้า สาเล่บานนาอาวานได้พบน้องคือนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามคคีโอสาแหล่บานนาเจ้าสวยเด่นดังประจันท์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอ้ขอฝากภาพน้องฝากไมตรีโลดสงสารคนดีและเห็น ใจสฟนปรวณีมาหาน้องหวังรงค,ความหาให้สดใสย่อนเป็นน้องคนดีบ่เห็นใจฤติละอยากจนคนบ่มีเวมาลดคนนี้หาเงินดอนมาขอแต่ง กระดองเพงไอพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันว่าจากเมื่อไหร่บอก,กอรอจนวันจ้าขอบคดณนหลักอ่ะแจ้งยอดก่กอนแจ้งยอดก่กอน รวมคาตะการ้ดด้วยนะคะที่รตกาไปอีกพันห้ามได้รวมีพันห้าละใช่ค่ะถ้ารวมรวมไปเลยจะได้รวมทั้งหมดเลยค่ะลรวมงหมดเลยเพรจะไม่งงอ่าส0่หมื่อยู่นี่เงินสดใสี่หมืใช่ค่ะเงินสด4 2่0 0ื่นค่ะเพราะเงินสดวันนี้ที่พี่ตกลงกันก่อนจะไหมสี่หมื่นสองพันทก1,500แล้วก็บวกพัน0แล้วก็บวกคาตกาอะไร 5, รวมทั้งหมดสี่พันห้าค่ะสองพันเป็นสี่พันห้าส่วนที่เป็นค่าตะกร้าเนาะส่วนที่เป็นค่าตะก้ามันรวมรวมค่าส่งมาจะไม่ถึงสามพันนะไม่มีค่าส่งครับไม่มีลุงที่นี่หมดไม่มีค่าส่งก็ยังไงจะส่งยังไงขคิงหมดแล้วเนี่ยทำไมนี่าไปไหนเนี่ยต้องการอะไรบ้างทุกอย่างตะก้าถืออยู่ที่นหมดลุงค่าส่งตะก้าถืออยู่ละสิบสองที่ไหน ลราพามาเขาอยากใส่หมอนลุงหลักในยอ่ะโอ้ยอุ้มลูกด้วยขอใจมัวแต่อุ้มลูกอยู่ลองร้องเพลงเเลยฮะหนึ่งแสนหนะครับยอดต้นกันวันนี้นะครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเป็นเสร็จทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะครับอยู่ที่สี่หมื่น หกพันห้ารลงพิกตอบหรไปยังยังไม่ลงเลยนะครับก็ไม่บอกบาทเงนี้ิ่มไม่ลงนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาซาถุาก,กับกเอ็ซทุกท่านด้วยนะครับ